City 1.5V ปี 2019 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 เท่านั้น ใครหารถใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยระกิมนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานยางปี 24 ใช้งานได้อยู่ยาวเลยลูกค้า คันนี้นะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ภายในคุมโทนสีดำได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆเลยนะ ออปชั่นก็ถือว่าโอเคนะคะ ลูกค้าได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้ารับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะ ค่าตัว 369,000 บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน 6,300 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ยาวๆติดต่อหานัดโดยตรงได้เลย 0982609587 นัดเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกลูกค้า คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ